ท่านทราบหรือไม่ครับว่านมแต่ละขวดของ Dairy Home เนี่ยสร้างรอยยิ้มให้กับเกษตรกรได้ครับ
ตัวป้าแว่นเองนะคะ เป็นเกษตรกรฟาร์มโคนมตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ป้าแว่นหยุดเลี้ยงไปเพราะว่าสุขภาพ แล้วทีนี้กลับมาเลี้ยงใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แต่กลับมาเลี้ยงครั้งนี้คือคิดอยู่แล้วแนวทางจะไม่เลี้ยงแบบเดิม พอเลี้ยงแบบเดิมเราติดลบ เราเป็นห่วงโซ่วังวนที่แบบว่า ติดลบอยู่ตลอดไม่เหลือ เครียดทุกเดือน เลยมีความคิดว่าเราจะทำยังไงที่แบบ เราจะอยู่รอดในอาชีพที่เรารัก ป้าแว่นก็เลยไปศึกษาข้อมูลกับท่านผู้ใหญ่สมพรที่เขาเลี้ยงส่ง Dairy Home อยู่แล้วเนาะเป็นเจ้าแรกๆ ว่าป้าแว่นต้องทำยังไงที่จะเลี้ยงวัวเป็นออร์แกนิกส่ง Dairy Home ได้ ก็ได้คำแนะนำมาจากท่านผู้ใหญ่สมพรว่าเราต้องมีแปลงหญ้าให้วัวพอนะ มีพื้นที่ให้วัวพอนะ ป้าแว่นจึงได้ส่งวัวกับ Dairy Home เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกของ Dairy Home มา สี่ ปีเข้าปีที่ ห้า ค่ะ
เป็นสมาชิกของ Dairy Home ก็ประมาณ แปด ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ เราเลี้ยงวัวแบบชาวบ้านเนาะ เพราะเราซื้อธุรกิจมา เป็นผู้บริโภคปลายน้ำของ Dairy Home อยู่แล้ว เขาก็เลยบอก เอ้ย นม Dairy Home เนี่ยเขาเป็นนมอินทรีย์นมออร์แกนิกนี่นะ นมก็ต้องมาจากวัวที่เป็นออร์แกนิก กินอาหารที่เป็นธรรมชาติเป็นอินทรีย์เนาะ เราอยากเปลี่ยนวัวให้เขาเป็นอินทรีย์ วัวสุขภาพดี ได้นมดี เราก็เกษตรกรก็ภูมิใจอ่ะ ภูมิใจมากที่ว่า เออเราได้ทำสิ่งที่ดีตอบแต่สังคม
พอออกมาทำออร์แกนิกก็มีการปล่อยออกทุ่ง มีหญ้าให้เขากินมากขึ้น เขาก็มีความสุขนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือฟาร์มเรามองเห็นเลยเปลี่ยนไป เรามีสีเขียวเพิ่มขึ้น เรามีอากาศที่ดีขึ้น
เป็นสมาชิกน้องใหม่ กับ Dairy Home มาสองปีแล้วครับ เมื่อก่อนต้นทุนมันสูงครับ อาหารมันแพงเนาะซื้อแต่อาหารสำเร็จรูปมาให้งัวกินรายได้มันก็น้อยลง แต่ละเดือนก็ไม่ค่อยมีเงินจะเหลือ พอมาทำแบบ ออร์แกนิกนี้แล้วเข้ามาอยู่นี้แล้วก็รู้สึกว่ามาปรับตัวก็ก็เหลืออยู่ครับ ต้นทุนน้อยลงรายได้เพิ่มขึ้น สุขภาพงัวก็ดีครับ สุขภาพคนก็ดีครับ
การซื้อนม Dairy Home หนึ่งขวด สร้างรอยยิ้มให้กับเราสามยิ้มนะคะ ยิ้มแรกเป็นรอยยิ้มของความภูมิใจที่ได้ผลิตนมที่ดีมีคุณภาพ ส่งให้กับ Dairy Home รอยยิ้มที่สองก็คือรอยยิ้มที่ได้มาจากวัวสุขภาพดี คือเขาไม่เครียด รอยยิ้มที่สามเราได้ส่งต่อน้ำนมคุณภาพดีให้กับผู้บริโภคและก็สมาชิกค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่มาดื่มนมของ Dairy Home นะครับ เพราะคุณได้ช่วยเหลือสมาชิกและอุดหนุนเกษตรกรไทยให้โตไปด้วยกันครับ
นมออร์แกนิก Dairy Home เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของเกษตรกรไทยครับ